สวัสดีค่ะ เห็นแมวเป่าวะ ฉันน่ากลัวไปถึงไหน สวัสดีนะคะทุกคน มาค่ะ มาหาแนวกิน มาหาแนวกินเช้ากัน อันนี้หนึ่ง โอ้ย เบิ่งอันนั้นด้วยค่ะ เดี๋ยวปาให้เบิ่งอันนี้ คำว่าแมวเป่า <laughs> แมวเป่าคือแมวที่มันฮ้องยามมื้อคืนที่เฮ็ดให้เด็กน้อยย้านนะคะ โอ้ ดูกล้วยสิ ดูสิ กล้วยเนี่ยไม่เคยขาดบ้านเลย แล้วทีนี้พอมันเหลือหนึ่งอันสองอันนี้ก็ซื้อมาเพิ่มเนาะ แล้วทีนี้อะ แล้วมันก็ไม่ได้โดนกินอะ อันใหม่เอามามันก็สุกแบบนี้ แล้วก็พอมันเริ่มจะสุกเหลืองแล้วก็มาใส่ตู้เย็นอีกนะ แล้วมันก็เป็นสีดำ แล้วสุดท้ายแล้วมันก็จะไม่ได้โดนกินหรอก มันก็จะได้โดนเนาะ ที่จริงลูกปาเนี่ยเขากินประจำ แต่ปากินช่วยเขา แต่บางทีกินมันก็ไม่อยากกินเท่าไหร่เนาะ ถือว่ากินช่วยบางที อันนี้จะเป็นอาหารเช้าของปลา มันเปิดแล้วนะ เพราะว่าตอนเย็นๆ ค่ำๆ เนี่ยก็จะกินเป็นของหวาน ดูส่วนนั้น ดูส่วนนั้น เป็นอาหารที่ไม่รู้จะกินหรือเปล่า นี่แหละเนาะ บางทีเราก็มีเยอะไป แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อนะ เดี๋ยวชาเอาอันนี้ไปอุ่นก่อนนะคะ ลูกปาทำกาแฟไว้แล้วก็ <laughs> หมูซื้อมา หมูสามชั้นซื้อมาแล้วก็มันก็จะมีอยู่หลายชั้นเลย มันก็จะแบบว่าแยกที่กันไว้นะ ตรงไหนว่างก็เอาใส่ อันนี้ก็เป็นกาแฟ สงสัยเป็นกาแฟของลูกที่ทำไว้นะคะ เป็นกาแฟเย็นของเขา แล้วก็ดูบักมี่ <laughs> ขนุนวางแต่วันก่อน วันนี้จะกินอยู่ แต่ว่าอาหารเช้าขอกินเบาๆ ก่อนนะคะ สิ่งนี้มันชื่อไอ้เฟตา ฮุมมุส มันเป็นชีสกับไอ้อะไรนะ เป็นเหมือนสลัดนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ดูน่ากินอยู่นะ แต่ยังไม่ได้แตะเลย ใครอยู่นอร์เวย์แล้วมีลายแบบนี้บอกเลยว่าเก่ามาก เก่าไหมไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ เก่า อาหารที่เป็นกล่องในตู้เย็นที่เห็นนะคะ เป็นอาหารที่แบบว่ามันเหลือจากการขายเนาะค่ะ ในร้านกาแฟค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆ ของลูกเนี่ยค่ะ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่ตรงนั้นเนาะ แล้วทีนี้เพิ่นก็แบบว่าจะมีเค้กมีหยังมาให้กันเรื่อยๆ นะคะ เพราะว่ามันเหลือจากการขายเนาะ แต่ทีนี้พอเอามามันก็เยอะ แล้วก็ปาก็ไม่ได้กินกับลูกนะ ก็ลูกเขาก็ เดี๋ยวต้องดูว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวต้องถามลูกก่อนว่าเขาจะเคลียร์ออกจากตู้เย็นไหม แต่ที่จริงไม่กินก็เสียดายอยู่นะ แต่ว่าก็คือเราก็เหมือนมีอาหารของเราเนาะ บางทีมัน ลางเทื่อเนาะค่ะ มีหลายเกินไป มันก็บ่ได้กินเนาะ บางทีก็แบบว่า เออ คนไม่มีเขาก็ไม่มีเนาะ แต่ว่าเรามันก็ยังไงล่ะ มันก็มีอาหารของเราอยู่ เพียงแต่ว่าเราได้มาเพิ่มเติม เพราะว่าเขาทำขายเนาะ มันเป็นแบบการขายของร้านเนาะค่ะเนาะ ก็เอาไปให้คนที่แบบเขาไม่มีก็จะดีนะ แต่ว่ายังไงล่ะ เราก็จะเอาไปให้ใครล่ะใช่ไหม <laughs> เพื่อนก็เลยเอามาให้ลูกสาวปาเนี่ย เอากินช่วยหน่อยเสียดาย เขาก็เสียดายของเหมือนกันนะ เวลาเขาตักของบุฟเฟ่อะไรเงี้ย เวลาไปกินที่ไหนก็ตาม กินที่โรงแรม กินที่ร้านที่ไหน ที่เมืองไทย ที่ต่างประเทศ เขาก็จะตักแค่พอกิน ไม่ตักล้น ไม่ตักเกิน ถ้ายังไม่อิ่มก็ค่อยไปตักใหม่นะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นน้ำตาล แล้วก็ปาจะใส่ เดี๋ยวนะ อันนี้เอามาใส่ตอนที่จะเอาไปเวฟ เอาไปเวฟก่อนให้น้ำตาลมันละลายไปกับข้าว ข้าวต้มใส่นมนะคะ เดี๋ยวเอาไปเวฟแป๊บหนึ่ง สัก 2 นาที นี่ค่ะ อยู่นอร์เวย์เขาก็จะมีข้าวแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนข้าวสวย แต่จะมีความเหนียวๆ เหมือนข้าวซูชิ แต่จะไม่เป็นข้าวเหนียวเหมือนบ้านเรา เป็นคล้ายๆ ข้าวซูชิที่มีความแบบข้าวเจ้าปนข้าวเหนียว ไม่รู้เรียกข้าวอะไรเนาะ แต่ว่าปาก็บ่เคยอ่านจักเทื่อดอก แต่ว่าคนอยู่ทางนอร์เวย์ก็จะกินแบบนี้นะคะ Risgrøt นะคะ ก็จะกินใส่เนย แล้วก็ใส่อบเชย อบเชยป่น แล้วก็จะอุ่นให้มันแบบเดือดปุดๆ แล้วก็ตักส่วนนี้ใส่ เนยแบบนี้ใส่ พูดถึงอ่ะ คนอยู่ทางนอร์เวย์นะคะ <laughs> เพิ่นจะเอนจอย คนทางนี้จะเอนจอยกับการกินอาหารนะคะเนาะ คือมีความสุขกับการกิน กินตามวัย กินตามความชอบ ถือว่าแบบบางคนเขาก็จะแบบสั่งอาหารนะคะ มาบางบ้านเนาะค่ะ เขาก็จะเป็นเหมือนคนมีอายุ อย่างที่ปาไปทำงานเนี่ย ปาก็จะไปเอาของที่เขาสั่งมาเนี่ย เขาสั่งมาแล้วคนก็เอามายื่นไว้ให้ในบ้านเนาะ แล้วก็ปาต้องไปเอาของเข้าตู้เย็นให้เขา บางทีอะค่ะ ล้นตู้เย็นนะคะ ล้นตู้เย็นแล้วก็เอาวางไว้เคาน์เตอร์ในครัวนะคะ ข้าวปลาสุกแล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปเดินไปเอาข้าวก่อน คนมีอายุเขาก็จะแบบว่าเอนจอยกับการสั่งอาหารมา หรือว่ามันเป็นไม่ใช่แบบหลายสิ่งที่เขาสามารถทำได้เนาะค่ะ คนมีอายุเนาะ เขาก็ไม่ได้สามารถออกไปข้างนอกได้ ไปหากิน ไปเดินไปอะไรได้ ไม่เหมือนคนที่แบบว่ายังหนุ่มยังแน่น ยังออกไปข้างนอกได้ แล้วก็สามารถไปเอนจอยกับเพื่อนได้นะคะ แล้วคนที่เพิ่นอยู่บ้านเนี่ยค่ะ เพิ่นก็เอนจอยกับการกดโทรศัพท์ สั่งออเดอร์อาหารมากินนะคะ แล้วทีนี้ผู้ปาไปขนออกให้น่ะ ตอนที่ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ ช่วงนี้ปาหยุดอยู่ ไปขนอาหารออกให้ ใช้เวลาอยู่บ้านนั่น 30 นาทีค่ะ แล้วก็เช็คเบิ่งความเรียบร้อยว่าในบ้านนั้นต้องการจะให้เฮ็ดอิหยังบ่ เก็บอิหยังบ่ นอกจากของแล้วอาจจะมีแบบอยู่ในซิงค์ในหยังอาจจะต้องล้างทำความสะอาดแหน่จักหน่อยอิหยังนะคะ ที่แบบว่าของที่เพิ่นเพิ่งกินเสร็จเมื่อก่อนที่เราจะมาถึงบ้านเพิ่นจั่งซี้นะคะ ก็คือเป็นแบบว่าบริษัทปานะเป็นบริษัทที่ส่งคนไปเฮ็ดงานตามบ้าน จะเป็นทั้งพยาบาล เป็นทั้งคนที่ไปเฮ็ดงานบ้านให้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็บ้านหลังนี้ปาแค่แบบว่าไปเอาของเข้าตู้เย็นให้เพิ่น บางเทื่อเนาะค่ะ บางเทื่อก็ไปทำความสะอาดแบบ full option เลย เฮ็ดทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการใส่เนยนะคะ มันก็จะค่อยละลายเมื่อมันโดนข้าวที่ร้อน นั่นแหละค่ะ ปาก็คิดว่ามันเป็นความสุขของเพิ่นที่เอนจอย ที่คนที่เพิ่นบ่ได้ไปข้างนอกเนาะค่ะ มันก็เป็นความสุขของเขาเนาะค่ะเนาะ ก็คือการที่แบบว่า จั่งใดล่ะ พูดถึงว่าเขาเฮ็ดได้ในสิ่งที่เขาแบบว่า ความต้องการของเขาที่เขาทำได้เนาะค่ะ มันเป็นความสุขของเขานั่นแหละค่ะ แล้วอาหารนี่ก็แบบว่า ของที่มันเก่าก็ต้องขนทิ้งนะคะ โอ้ ก็จะมีแต่ของหวานของหวานค่ะ เดี๋ยวทำน้ำผสม เปิดหมดเลยนะ จับอันนี้แล้วก็ฝามันเป็นแบบนี้ค่ะ แต่อันนี้มันคนละแบบกัน มันต้อง เล็บปะอาจสิยาวเด้อค่ะ นั่นแหละค่ะ เป็นความสุขของคนที่แบบว่าเพิ่นอยู่ในวัยเกษียณแล้วก็บ่สามารถออกไปไสได้เนาะ ถ้ามัน อะไรที่มันจะเป็นความสุขเนาะค่ะ เพิ่นก็สามารถซื้อความสุขได้นะคะ นี่เล็บปายาวแหน่จักหน่อย แบบได้ความรู้สึกที่แบบว่า เอาใจเขามาใส่ใจเราเลย การที่มีเล็บยาวนะคะ เป็นเล็บปลอมนะคะ ที่ปาแบบ เอ้ย บ่ได้พิถีพิถันเฮ็ดหรอกค่ะ ทำตามประสา นี่ อาหารเช้าปา เดี๋ยวไปนั่งกินดีๆ กันค่ะ เดี๋ยวปาเฮ็ดน้ำผลไม้กัน ผลไม้ผสม น้ำผสม เขาเรียกอะไร น้ำเบอร์รี่นะคะ 0 บาท กินกับอันนี้มันเข้ากัน ดู ข้าวต้มใส่นม ซื่อๆ เลยค่ะ แล้วก็นี่มันจะมีความเหนียวๆ หนืดๆ อาจจะมีครีมแบบพวกฟูครีมนะคะ แล้วเราก็มาใส่อันที่ปาใส่นะคะ น้ำตาล อบเชย เข้ากันมาก ดีนะใส่เนยบ่ได้หลายปานใดค่ะ เพราะว่ามันมีความแบบ ความเป็นฟูครีมเนาะ ตั้งโทรศัพท์ต่ำเกินไป อันนี้เป็นแนวชาร์จโทรศัพท์นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะอารมณ์คล้ายแบบว่า กินผัดกะเพราลางคนนะคะ ก็มักคน มักคนผสมกับข้าว แต่อันนี้ เขาจะไม่คน เขาจะกินแบบ ตักแบบนี้ ให้มันเป็นแยกรสชาติ ข้าวก็จะออกจืดๆ มันๆ โดนน้ำตาลก็จะหวาน โดนอบเชยก็จะหอม โดนเนยก็จะมันๆ บ่แน่ใจว่าบางคนอาจจะมักคนผสมเข้ากันบ่นะคะ คือบางคนกินกะเพรา แต่ปาบ่ได้คนเข้ากัน นอกจากข้าวผัดกะเพราที่แบบว่าผัดรวมกัน คลุกใส่กัน ข้าวคลุกกะเพรา ปลาผสมแบบว่า มาผสมน้ำเบอร์รี่หลายเนาะค่ะ มันเป็นไซรัปเนาะ ถ้าผสมหลายมันก็จะหวาน ถ้าเฮาผสมบางหน่อยมันก็จะบ่หวานหลายนะคะ มันก็จะมีรสเปรี้ยวๆหน่อย มันก็จะตัดกับรสชาติที่เป็นแบบเลี่ยนๆนะคะ นี่ดีนะคะ เนาะ ประมาณนั้น ค่ะ ชาร์จแล้ว รู้เลยว่า การมีเล็บแบบนี้ <laughs> มีความรู้สึกยังไงนะ จับอิหยังมันก็บ่คักเด้อค่ะ คนที่มีเล็บเองเนี่ย แต่ว่ามันก็จะอยู่ที่ความชินของเรา ถ้าเราใส่แบบบ่อยๆ หรือว่าถ้าเราอยู่กับมันแบบ ให้คุ้นชิน เราก็จะจับนั่นจับนี่คล่องเนาะ แต่ว่าถ้ายังไม่ชินเนี่ยก็คือจับอะไรก็จะโดน กลัวมันหักมันอะไร แต่ว่าที่จริงเล็บมันไม่หักหรอก แต่ว่าเราจะเจ็บเล็บแท้เรา <laughs> เฮ็ดเวียกบ่ได้หลายค่ะ ใส่เล็บแบบนี้ ถ้าคนชินแล้วไม่รู้เหมือนกัน มื้อนี้อยู่ที่ 7 องศาค่ะ บวก 7 องศา แล้วก็หิมะเริ่มละลาย เป็นสัญญาณของสปริงเริ่มมาค่ะ นู่นแหละปลายเดือนกุมภา ความหนาวก็จะไม่เยอะแล้วที่นอร์เวย์ สปริงมา ใบไม้ก็สิออกช่อนะคะ ออกช่อแล้วก็ ช่วงเดือนมีนาเนี่ย ก็จะเริ่มแบบ ปลายเดือนมีนาก็จะเริ่มบานนะคะ มันก็แล้วแต่ปีแล้วแต่บรรยากาศนะคะ ถ้าแดดออกติดกันเนี่ย พระอาทิตย์เนี่ย มีแดดหลายวันติดกันเนี่ย ความเขียวมันก็จะมาเร็วนะคะ ถ้าความเขียวเริ่มมาแล้ว หิมะมาตกอีก ความหนาวเพิ่มขึ้นอีก มันก็จะอยู่ของมันคือเก่าแหละค่ะ มันก็จะไม่บาน แต่ถ้าพอแดดมาอีกอะ ค่อยบานอะ ถ้าแดดเป็นอาทิตย์พึบเลยค่ะ แสงแดดจำเป็นค่ะ สำคัญหลายต่อต้นพืช ทั้งพืชทั้งคน กินหลายก็เลี่ยนค่ะ โอเคค่ะ ปามาทักทายเท่านี้เนาะ ปาเหลียวเบิ่งต้นพืชต้นนี่ปา คือด้วยความชินกับการที่แบบว่าเห็นพืชต้นพืชของเราในหน้าหนาวเนาะ มันก็จะเป็นแบบว่า ต้นที่มันเคยใหญ่เคยใบใหญ่เนาะค่ะ พอจะเอาเข้ามาบ้านหลบหนาวจากข้างนอกนะคะ เอามาไว้ในบ้าน เดี๋ยวปาจะพาไปดูนะคะเนาะ เป็นตาลิโตน เป็นตาลิโตนค่ะ บ่ใหญ่เลย แล้วก็เป็นแบบแคระแกร็น เบิ่งค่ะ ต้นไอ้โทงเทงปา ที่ลูกสีเหลืองๆนะคะ ที่ขายอยู่ต่างประเทศนี่ โอ้ย มีให้ซื้อกินสะดวกเลย แต่ดูสิ พอเรากินแล้วเราก็เอาเม็ดมา แล้วก็มาปลูกตอนนั้นซัมเมอร์นะคะ มันก็จะใบใหญ่แบบนี้ พอแต่เอาเข้ามาอยู่บ้านนะคะ มันก็จะแบบว่า โอ้ย เล็กๆเลย เล็กๆเลยนะคะ นี่ต้นวาสนานี่ก็จะลุ้น ลุ้นว่ามันจะออกดอกตอนไหนนะคะ มันก็ฟื้นขึ้นมาได้ ตอนนั้นมันตากแดดเกือบตายค่ะ แต่ปาก็ลิใบ <laughs> ลิใบไว้ เอาใบไว้ตรงนั้น ก็จะนะคะ ต้นไม้ปาบ่นิยมให้มีในบ้านหลายดอกค่ะ เพราะว่าเฮาไปไสเฮาแบบว่าลางเทื่อมันห่วงนะคะ มันเป็นห่วงต้นไม้ อันนี้ก็จะเหมือนแบบว่ามีแมลงมีอะไรเนาะ ปาก็จะเอาน้ำส้มสายชูนะคะ <laughs> มาฉีด ผสมน้ำมาฉีดมัน นี่ค่ะ มันแตกหน่อออกหลายอยู่ แล้วก็ดูสิ อันนี้ยังไม่มาถึงขั้นตอนที่ว่าจะถอน ใบอันนี้แรกๆก็เขียวดีอยู่เด้อค่ะ แต่ไปมากก็ค่อยๆทยอยเริ่มไปละ อันนี้ก็อะโวคาโดฮะ ปีนี้เข้าปีที่ 3 แล้ว แล้วก็จะไม่โตมากเท่าไหร่ แล้วก็จะค่อยๆโต แต่ว่าเหมือนไม่ตายแต่ก็ไม่โตนะคะ ก็คือเขาอยากเกิดนะ เขาอยากมีผลให้เราอยู่แหละ แต่ว่าบรรยากาศมันไม่ให้นะคะเนาะ คือแบบว่า ก็เลี้ยงเขาไว้เนาะ เป็นไม้ประดับนี่แหละ ดูนะคะ นี่ใบใหญ่ๆค่ะ ใบงามๆค่ะ นี่ แต่ว่าโตกว่านี้ไม่ได้แล้ว ดูเครื่องอันนั้น เครื่องปั๊ม มันอยู่เป็นเงานะคะ หม้ออัดลมนะคะ ปืนอัดลมน่ะ ลางคืนน่ะ มีคืนหนึ่งตี 2 เกิดขึ้นเทื่อเดียวค่ะ ตี 2 ปาสะดุ้งตื่น เพราะว่าเครื่องนี่แหละค่ะ ว่า เฮ้ย เสียงอะไร มันน่ากลัวมากเลย เรานอนเงียบๆอยู่ แล้วทีนี้เสียงมันดังขึ้น ปั๊มลมมันทำงานนะคะเนาะ มันชาร์จ คล้ายๆมันชาร์จไฟในโต เพราะว่าลืมถอดปลั๊กค่ะ นั่นนะคะ ปาก็ เอาอันนี้มาฝากให้ดูนะคะ อันนี้เป็นสะระแหน่ หอมหอมนะคะน้อยๆนึงมันออกตามก้นกระถางนะคะ มันก็ได้น้ำเนาะมันก็แบบว่า เออ ก็โตของมันอยู่แต่ว่ามันก็จะโตแบบนี้ โตแบบว่า winter โตแบบ winter <laughs> นะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ดูว่าจะได้ดอกไหมเนี่ย จะมีดอกให้ไหม สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ